เมาซุงค่ะ
โอมือชูเปอร์
สวัสดีค่ะน้องหมิวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
ค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงนะคะ กับกิจกรรมสร้างฝันสร้างคิดและพบกับพวกเราสองคนได้ทางออนไลน์นะคะ
อังกฤษ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับประโยคที่สำคัญเวลาเราจะไปจ่ายตลาดนะคะ
ใช่ค่ะ
ในภาษาไทยใหญ่มีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง มีประโยคไหนบ้างที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวพี่หมิวจะพูดภาษา
ไทย
กลางเนาะภาษาไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่เอ็มจะเป็นภาษาไทยใหญ่นะคะ
ค่ะ
ลองมาดูนะคะว่ามีประโยคอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นเลยค่ะ เราไปซื้อของแล้วค่ะ เราจะสมมุติบทบาทเราตอนนี้เป็นแม่ค้าเนาะ
ค่ะ
เราก็จะถามลูกค้าค่ะว่า
ค่ะ ซื้ออะไรดีคะเนี่ยค่ะ
เสื้อหางลีออ
ซื้ออาหารดีออค่ะ
เสื้อหางลีออนะคะ
แล้วพอเราเป็นลูกค้าใช่ไหมเราก็จะถามว่ามีผักกาดไหมคะ
ค่ะ ลูกค้าก็จะถามว่าจองมีผักกาดแน่ จองมีผักกาดแน่นะคะ
ค่ะ แล้วก็แม่ค้าก็จะถามกลับไปนะคะว่าเอาเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
เอากันหือ
ค่ะ
เอากันหือ ถ้าจะให้เพราะก็เติมคำว่าอ้อเข้าไปข้างหลังนะคะ
อ้อ
เอากันหืออ้อ
เอากันถึงอ้อใช่ไหมคะ
นะคะ แปลว่าเอาเท่าไหร่คะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะก็บอกจำนวนที่เราต้องการไปนะคะเอาผักกาดสองมัดค่ะแม่ค้าลดได้ไหม
ถ้าแม่ค้าลดได้สำหรับแม่ค้าที่แม่ฮ่องสอนก็ค่อนข้างจะใจดีนะคะ
ค่ะ
เราก็มักจะลดราคาให้นะคะ เราก็จะบอกว่าผักกาดมัดละสิบผักกาดมัดสิบบาทสองมัดสิบห้า ฟังออกไหมคะ อ่า
ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะใช่ค่ะ
อ่าค่ะ ก็แปลว่าผักกาดสิบบาทสองมัดสิบห้าเขาลดให้ห้าบาทแล้วนะคะ ก็คือผักกาดมัดละสิบบาทสองมัดปกติต้อง ยี่สิบใช่ไหมคะ
ยี่สิบใช่ค่ะ
ลดเหลือ สิบห้าบาทแม่ค้าถามต่อนะคะ
สิบห้าบาทค่ะ
เอากันหืออ่าแปลว่าเอาเท่าไหร่
ค่ะก็จะว่า
เอากี่มัดคะ
เอาสองมัดค่ะ
ค่ะสองมัดสิบห้าบาทอ๋อ
ค่ะ
ใส่ถุง นะคะแล้วก็ยื่นให้นะคะ แล้วก็รับเงินมา
ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็ยื่นเงินมาให้ แม่ค้าก็จะพูดประโยคนี้ค่ะสำคัญมากนะคะ ยินหลีนำนำอ้อแปลว่าขอบคุณมากๆนะคะนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสนทนาในตลาดเนาะถ้าแม่ค้าถามต่อว่าเอาเอาอีหังแทง
ค่ะ
แปลว่าเอาอะไรอีกไหม
แปลว่า อ๋อเอาเล็กไหม
มีอะไรจะรับเพิ่มไหมคะ
ค่ะเมื่อแม่ค้าใจดีนะคะลดให้ห้าบาทนะคะแล้วก็จะนำห้าบาทนั้นไปอุดหนุนแม่ค้าต่อนะคะโดยเราจะถามว่ามีผักชีไหมเนี่ยค่ะ
ค่ะ ผักชีภาษาไทยคือผักกี้
ค่ะ ผักกีนะ
ถ้าลูกค้าถามก็ผักผักกี้จงมีออ ผักกี้จงมีออนะคะแม่ค้าก็อาจจะตอบว่ามีออห้าบาท
ค่ะ
มีออห้าบาทแปลว่ามีแล้วก็ห้าบาทนะคะ
ค่ะงั้นเราก็จะบอกว่าเอาค่ะเอาผักชีหนึ่งมัดค่ะ
ค่ะแม่ค้าก็ใส่ถุงให้นะคะแล้วแม่ค้าก็ยื่นให้พร้อมกับว่าตั้งเซงเศร้าบาทตั้งเซงเศร้าบาทแปลว่าทั้งหมดยี่สิบบาทค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นเราก็เราก็จะนำเงินยี่สิบบาทให้แม่ค้าไปนะคะ
ค่ะก็เป็นการจบประโยคสนทนานะคะในการซื้อขายสินค้าในวงเงินยี่สิบบาทนะคะก็จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะจำคำศัพท์คำไหนได้บ้างไหมคะหรือว่าจำประโยคไหนได้บ้างไหมคะเอาลองไปทดลองในตลาดสดแม่ฮ่องสอนดูนะคะซึ่งแม่ค้าก็จะใจดีนะคะคิดว่าถ้าประโยคไหนน้องๆพูดผิดๆถูกๆนะคะก็แม่ค้าก็จะแก้ไขให้นะคะเพื่อเป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ไปลองทดลองใช้ดูกันนะคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วมาพบกันใหม่นะคะในวันเสาร์ค่ะเวลาบ่ายสองโมงนะคะทางช่องทางนะคะ Facebook ค่ะ เอ็ม เอช เอส ไอ ซี ที Fanpage นะคะหรือค้นหาอุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนค่ะ
และทาง YouTube นะคะ เอ็ม เอช เอส ไอ ซี ที อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนค่ะที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับพี่ๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ไลค์กดแชร์ค่ะ บายค่ะ